สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการบ้านโหราศาสตร์ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยดาวเก้ายุคกับผมทิศวัฒน์พัตรานนท์ครับคุณผู้ชมครับเราจะพบเจอกันทุกวันเสาร์นะครับเวลา สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาโดยประมาณนะครับที่ช่อง เอ็ม วี ที วี Variety นั่นเองครับวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของสนามพลังงานแม่เหล็กของโลกหลายคนคงจะรู้จักกันดีนะครับแต่ไม่เป็นไรสำหรับคนที่ไม่รู้จักวันนี้ได้รู้ซึ้งได้รู้จักเกี่ยวกับเรื่องงานครั้งนี้อย่างแน่นอนครับคุณผู้ชมครับอย่างที่เราพูดถึงเรื่องราวของสนามพลังงานแม่เหล็กของโลกเนี่ยเป็นจุดสำคัญจุดหนึ่งนะครับที่ชี้วัดของทิศทางวัดฮวงจุ้ยได้อย่างดีกันเลยทีเดียวครับเราจะมาทราบถึงเรื่องราวของพลังงานจากภายนอกบ้านเนี่ยว่าจะส่งผลดีส่งผลเสียอย่างไรกับฮวงจุ้ยครับและวันนี้ครับผมได้มีอาจารย์คนเก่งของเราเหมือนเช่นเคยนะครับอาจารย์มงคลมงคลประพฤติคณะกรรมการฝ่ายวิชาการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณอิกสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับสวัสดีครับวันนี้วันเสาร์เวลาดีๆอีกหนึ่งวันนะฮะ
อืม ครับ อืม
ก็ ทุกคนก็คงสดชื่นกับอากาศเพราะว่าฝนช่วงนี้เทลงมามากต้องระวังสุขภาพหน่อย
ครับ
อย่างไรก็ตามนะฮะอย่างที่คุณอิกบอกนะฮะว่า สนามพลังแม่เหล็กโลกหรือพลังงานต่างๆเนี่ยที่ปกคลุมโลกใบน้อยๆของเราใบนี้นะฮะ
อืม
มันสามารถส่งผลเนี่ยกับผู้ที่อยู่อาศัย ในบ้านหลังหนึ่งๆเนี่ยได้เป็นอย่างมากว่าจะส่งผลดีหรือผลเสียดังนั้นเนี่ยนะฮะศาสตร์ฮวงจุ้ยเนี่ยเป็นศาสตร์เก่าแก่หรือวิทยาศาสตร์โบราณมาตั้งแต่
ครับ อืม
ห้าพัน ปี
ครับ
นะฮะ ห้าพัน กว่าปีดังนั้นเนี่ยนะครับศาสตร์แห่งธรรมชาติเนี่ยสามารถเดี่ยวนำพลังงานนะฮะของธรรมชาติเนี่ยเข้ามาเสริมกับตัวร่างกายของบุคคลเนี่ย
อืม
นะฮะ ที่อาศัยอยู่ภายในบ้านหลังนั้นๆเนี่ยให้ส่งผลดีและผลร้ายแตกต่างกันอย่างไรนะฮะอย่างนี้นะครับ
ครับ
สนามพลังแม่เหล็กของโลกเนี่ยนะฮะเราจะรู้ได้ยังไงว่านะครับ โลกของเราใบนี้เจอกับสนามพลังแม่เหล็ก โดยนะครับเราใช้เข็มทิศเนี่ย เป็นตัวชี้วัดก็ได้นะครับถือเข็มทิศอยู่ในมือเนี่ยแนวสนามพลังแม่เหล็กโลกเนี่ย โดยเราจะดูว่าเข็มทิศเนี่ยนะฮะทิศเหนือเข็มสีแดงจะวิ่งไปหาทิศเหนือตลอดนะไม่ว่าคุณจะอยู่มุมไหนซีกไหนของโลกก็ตามนะฮะดังนั้น
ครับ อืม
จึงเป็นการเชื่อมั่นว่าโลกของเราใบนี้นะครับถูกกระแสแม่เหล็กเนี่ยปกคลุม อยู่ทุกหนทุกแห่งและมันมีผลกับบุคคลนะครับทั่วๆไปเพราะว่าอะไรนะครับเราสังเกตง่ายๆในร่างกายของคนเราเนี่ยประกอบไปด้วยนะครับองค์ประกอบของโลหิตในโลหิตก็มีธาตุเหล็กนะฮะ
อืม ครับ อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยสนามพลังแม่เหล็กมึงมันจึงทำนะครับปฏิกิริยา
ครับ
กับ บุคคลหรือผู้ที่นะครับมีเลือดอยู่ในร่างกายแต่ถ้าผู้นั้นสิ้นชีวิตขายไปแล้วนะครับสนามพลังแม่เหล็กนี้
อ๋อ ครับ อืม
ไม่สามารถนะครับที่จะส่งผลกระทบกระเทือนได้
อาจารย์ครับ อย่างนี้จะบอกได้ว่าสนามพลังงานแม่เหล็กเนี่ยเป็นตัวชี้วัดทิศทางของโลกเราไม่ว่าจะเป็นทิศเหนือทิศใต้ทิศอะไรก็แล้วแต่
ครับ ใช่ ถูกต้อง นะฮะดังนั้นเนี่ยทุกคนอยู่ท่ามกลางของสนามพลังแม่เหล็กโลกเนี่ยก็ย่อมส่งได้รับผลตรงนี้โดยตรง
อืม ครับ อืม
นะครับโดยตรงดังนั้นบ้านของคนเราเนี่ยนะครับซึ่งอาศัยอยู่เนี่ยมันอยู่ในมุมนะครับมุมของบ้าน ซึ่งทำนะครับทำมุมเนี่ยเขาว่าทำมุมกับเส้นแรงของแม่เหล็กโลกเนี่ยแตกต่างกันนะฮะ
ครับ อืม อ๋อ
ทำมุมเนี่ยเพราะว่าบางบ้านเนี่ยหันทิศนะครับเฉียงเบี่ยงกันไปเล็กน้อยเนี่ยมันก็ส่งผลนะฮะส่งผลกับความเป็นอยู่
ครับ ครับ อืม อืม ครับ
ของผู้ที่พักอาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้นๆนะครับไม่เท่ากัน อย่างเงี้ยนะฮะ การที่บ้านของคนเรานะฮะ เราไม่รู้เลยว่าเราได้รับสนามพลังแม่เหล็กที่ดีหรือไม่ดี
ครับ
อย่างเช่นนะครับในยุคปัจจุบันเนี่ยเป็นยุคที่แปดคุณเอก
ครับ
นะฮะสนามพลังแม่เหล็กโลกนะครับซึ่งส่งผลดี กับความเป็นอยู่ของผู้ที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้นนั้นเช่นนะครับอย่างเช่นทุกครั้งที่บอกนะฮะในยุคที่แปดเนี่ย
อืม
ถ้าบ้านคุณเนี่ยหันหน้ารับกับเส้นแรงแม่เหล็กโลกที่สามหนึ่งห้า
ครับ
ทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับคุณก็จะได้รับบทบาทที่ดีเกี่ยวเรื่องความเจริญรุ่งเรืองนะครับคิดเก่งหวังผลกำไรอะไรต่างๆนะฮะยิ่งช่วงนี้ทองคำขึ้นราคา
อืม ครับ
คุณก็มีความคิดที่ถูกต้องแต่นะครับแต่ถ้าคุณไป ออยู่ในเส้นนะครับเส้นแรงแม่เหล็กโลกเนี่ยในพลังทิศทางที่ล้มเหลวอย่างเช่นสามร้อยองศาซึ่งเป็นบ้านในยุคที่เจ็ดอย่างเงี้ย
ครับ อืม
มีพลังงานที่ดีในยุคที่เจ็ด
ครับ
มันก็เกิดความคิดที่นะครับคิดผิดพลาดไปหมดทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จเรียกว่าล่มสลายไป
อืม
ดังนั้นเนี่ยนะครับก่อนอื่นก่อนที่เราจะมีการเรียนรู้เกี่ยวกับว่าเราจะรู้อย่างไรว่าบ้านของเรารับแรงนะครับสนามแม่เหล็กโลกที่ดี
ครับ อืม
เราก็ต้องควรที่จะมีเครื่องมือเป็นองค์ประกอบในการใช้วัดทิศทาง
เรียกว่าเครื่องมือนี้คือตัวชี้วัดอีกหนึ่งตัวใช่ไหมครับอาจารย์ที่เป็นเข็มทิศเนี้ย
ก็คือเข็มทิศตัวนี้นะครับ ใช่เข็มทิศหรือว่าหลอแกก็ได้
ว่า อืม ว่าองศาฮวงจุ้ยอะไรของเราว่าจะดีหรือไม่ดี
เป็น
นี่คือใช้เครื่องมือนี้เลย
ใช่ การทำฮวงจุ้ยเนี่ยนะครับเราต้องมีเข็มทิศเป็นอุปกรณ์เครื่องมือในการที่จะวัดองศาทิศทาง
ครับ อืม ครับ
เพื่อที่จะให้รู้ว่านะครับบ้านของเราเนี่ยตกอยู่ที่ดาวเลขที่เท่าไหร่
อ๋อ
นะครับ
ครับ
คือหลังบ้านมีดาวเลขอะไรหน้าบ้านมีดาวเลขอะไร
อืม
เพื่อทำการนะครับคำนวณคำนวณวิชาดาวเหินหรือในโบราณเขาเรียกว่า คัมภีร์นะครับคำนวณเกี่ยวกับหลักของพลังงานโบราณเนี่ย
ครับ
ซึ่งนะครับปัจจุบันเนี่ย อาจารย์ทั้งหลายเนี่ยก็ไม่ค่อยยอมที่จะถ่ายทอด
อืม
เพราะว่าห่วงที่จะเก็บไว้ให้กับลูกกับหลานแต่นะครับแต่เราก็มีความปรารถนาดีที่อยากจะให้ทุกๆท่านเนี่ยได้ศึกษาเกี่ยวกับศาสตร์ของพลังงานอันนี้ว่ารับกับสนามพลังแม่เหล็กที่ถูกต้องและเหมาะสมเพื่อนำมาเสริมกับตัวบุคคลที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้นๆได้ถูกต้องแม่นยำนะครับ
ครับ อืม
ในการที่จะพัฒนาเนี่ยตัวเองให้เจริญก้าวหน้าเพราะอะไรเพราะว่าคนเรานะครับต้องอาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้นเนี่ยหรือนอนพักผ่อนเป็นเวลา
ครับ
แปดถึงสิบ ชั่วโมงนะฮะกับการที่คุณไปอยู่ในบ้านนะครับซึ่งรับกับเส้นแรงสนามพลังแม่เหล็กที่ไม่ถูกต้องเนี่ยมันก็ก่อเกิดนะครับสิ่งที่ไม่ดีต่างๆผิดพลาดไปหมดแต่นะครับ
ครับ
ที่อาจารย์ได้บอกว่าในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกาที่เราจะสอนกันนี้นะฮะ
อืม
ถ้าบ้านท่านเนี่ยรับกับสนามพลังแม่เหล็กโลกนะครับที่ไม่ถูกต้องไม่เหมาะสมเนี่ยและไม่มีพลังงานหรือทิศทางของโชคลาภในการที่จะกระตุ้นนะครับกระตุ้นพลังงานภายในร่างกายของเราเราก็มีวิธีการที่จะนะครับทำการแก้ไข
ครับ
โดยให้ผลตกกระทบเท่ากับผลสะท้อนของพลังงานนะครับอย่างเช่นนะครับบ้านของท่านเนี่ยถ้าผลตกกระทบเนี่ยมันอยู่ในแนวตั้งรับที่ไม่ถูกต้องและเหมาะสมหรือว่าตำแหน่งของประตูเนี่ยนะครับมีการรับกับเส้นสนามพลังแม่เหล็ก
ครับ อืม ครับ
ที่นะครับที่ไม่มีพลัง
อ
หรือว่า
ื ม
ตกยุคตกสมัยไปเราก็สามารถที่จะนะฮะอธิบายทำการนะครับ ให้คำแนะนำว่าควรที่จะแก้ไขอย่างไรไม่ใช่ว่าถ้าอยู่ในบ้านที่ไม่มีพลังงานที่ดี
ครับ
นะครับมีแต่พลังงานที่ล้มเหลว เราก็ได้แต่ท้อถอยหรือว่าอยู่ไป
อืม
วันๆหรือเซ็งกระตายนะฮะ
อ๋อ
และบางคนเนี่ยนะครับ ก็ ไปเชื่อในเรื่องของเวรกรรมและบุญบาป แต่ทั้งๆที่นะครับหลักฮวงจุ้ยเป็นหลักของวิทยาศาสตร์โบราณนะครับ
อ๋อ ครับ
เนี่ยแล้วเขาจดเป็นสถิติให้เราได้ศึกษามาตั้งหลายพันปีแต่นะครับโดยบังเอิญอาจารย์เป็นผู้ศึกษารุ่นหลังเนี่ยเรียนรู้โดยทางธรรมชาตินะครับอย่างนะครับเมื่อสองวันที่แล้วก็ไปเจอคุณหมอท่านหนึ่งเป็นอาจารย์หมอ
ครับ อืม ครับ
นะฮะเนี่ยซึ่งท่านทำเกี่ยวกับสถานเสริมสวยความงาม
อ๋อ
ก็ได้มีการคุยกันว่าเนี่ย
ครับ
ท่านมองไม่ผิดว่าคนที่จะศึกษาศาสตร์ใดก็แล้วแต่แม้แต่คุณหมอนะครับ การที่จะเป็นหมอในการรักษาคนไข้เนี่ยต้องมากด้วยประสบการณ์อย่างเช่นนะฮะคือต้องมีคนไข้มาให้ท่านดูแลรักษามากๆอย่างนะครับวิชาในศาสตร์ของพลังงานหรือฮวงจุ้ยเนี่ยเป็นหลักของนะครับทางธรรมชาติการรับพลังทางธรรมชาติที่ถูกต้องและเหมาะสมเพื่อให้เกิดความสมดุลและก็สิ่งที่ดีๆกับตัวของคนเรา
อืม ครับ อาจารย์ครับ อย่างที่จะบอกว่าสนามพลังงานแม่เหล็กของโลกเนี่ยสามารถบ่งชี้เกี่ยวกับเรื่องราวข้อดีไม่ดีของฮวงจุ้ยได้
ครับ ได้ครับ
อย่างนี้มีส่วนแก้ไขส่วนอะไรปรับเปลี่ยนอะไรได้หมดเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ใช่ คือเราจะหาจุดตั้งรับใหม่ไงท่านผู้ชมนะฮะ
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าพอสิงแสมาปุ๊บก็บอกว่าเนี่ยคุณนั่งตรงกับใต้คานนั่งตรงกับประตูอันนั้นไม่ใช่นะครับ
ครับ อืม
การวิเคราะห์นะครับชี้ชัดลงไป
ครับ
ว่าบ้านหลังนี้นะครับอยู่แล้วมันจะเจริญรุ่งเรืองหรือไม่เจริญรุ่งเรืองเราสามารถชี้เฉพาะลงไปได้เลยว่าบ้านหลังนี้นะครับคุณอยู่มาแล้วเราสามารถที่จะมีการทักทายว่าตำแหน่งตรงไหนดีคุณเปิดประตูถูกหรือผิด
ครับ
ซึ่งเราจะเจอกันเนี่ยในวันที่สิบเอ็ดเนี่ยนะฮะพฤศจิกายนกับระบบวิชาดาวเหินนะเป็นการคำนวณคำนวณตำแหน่งต่างๆถ้าบ้านไม่ดีจะแก้ไขอย่างไรนะครับเราควรที่จะมีการปรับเปลี่ยนนะครับเพื่อให้พลังงานมันหักเห
ครับ อืม
สู่เข้าพลังงานที่ดี
ครับ
ในเมื่อไม่ดีเราก็ต้องปรับแต่งแก้ไขให้มันดีขึ้นนะครับไม่ใช่ว่าต้องแขวนนี่เสริมนั่นตั้งนี่นะฮะ
ครับ อืม
การแขวนสิ่งอุปกรณ์ต่างๆในศาสตร์ฮวงจุ้ยนี่ก็สำคัญนะครับอย่างเช่นนะครับในตำแหน่งของดวงดาวที่เราจะอธิบายกันในวันที่สิบเอ็ดเนี่ยอย่างเช่นดาวสามดาวสี่ที่เกิดคู่กันเนี่ยมันเป็นดาวไม้ดาวตัวนี้ส่งผลเสียทำให้นะครับผู้ที่อาศัยอยู่ในบ้านเนี่ยเกิดความคึกคะนองออกชอบออกเที่ยวแต่หรือนะครับไม่ค่อยที่จะอยู่ติดบ้าน
ครับ
เราก็มีการบั่นทอนมันด้วยของสีแดงๆนะครับปรากฏดาวเลขไหนที่ส่งผลเสียเราก็ทำการบั่นทอน ดวงดาวคู่ไหนนะครับเกิดการปฏิสัมพันธ์กันนะครับที่ดีเราควรที่จะมีการตั้งเสริมนะฮะการตั้งเสริมเนี่ยเพื่อให้ถูกทิศถูกธาตุเกี่ยวกับระบบของดาวเหินว่านะครับแล้วอยากจะร่ำอยากจะรวย
ครับ
นะฮะควรที่จะตั้งอะไรกระตุ้นเป็นพิเศษไม่ใช่ซีซัวกระตุ้นนะครับบางคนที่บอกว่าซื้อหนังสือตามท้องตลาดหรือนะครับแต่งขายกันก็แล้วแต่
อืม ครับ อืม
เอามาวางตามระบบฮวงจุ้ยเนี่ยบางคนใช้เข็มทิศมือยังสั่นเลยนะครับยังวัดองศาผิดผิดถูกถูก
ครับ
เสร็จแล้วก็ไปวางตามนะครับตำรับตำรากับการที่คุณมีครูบาอาจารย์คอยควบคุมนะครับคอยควบคุมเกี่ยวกับเรื่องหลักของพลังงานหรือสนามพลังแม่เหล็กโลกในการที่มีผลกระทบกับตัวเรากับผู้ที่อยู่อาศัยเราไม่ใช่อยู่คนเดียวภายในบ้านหลังนี้เราต้องอยู่เป็นครอบครัวทีนี้ใครืก็แล้วแต่ต้องการทั้งนั้นที่จะให้ครอบครัวของเราประสบ
อืม อ ม ครับ
สิ่งที่ดีๆความสำเร็จอยากจะให้ลูกเรียนจบถึงจองหวนหรือนะครับด็อกเตอร์
อืม ครับ
ในปัจจุบันเนี่ย เราก็ต้องนะครับให้ลูกของเรานอนหรือนั่งเขียนหนังสืออยู่ในตำแหน่งของดาวหนึ่งสี่อย่างเงี้ยเขาเรียกดาวเทพบัณฑิตดาวสี่คือดาววิชาการดาวหนึ่งคือดาวแห่งการเคลื่อนไหว
อืม อืม
หนึ่งกับสี่อยู่คู่กันนะครับเขาถือว่าโฉลกในสิ่งที่ดีต่างๆดังนั้นนะครับถือว่าเป็นนิมิตหมายอีกดี นิมิตหมายหนึ่งนะครับในวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนซึ่งอาจารย์จะเปิดเป็นรุ่นสุดท้ายในปีนี้นะครับดังนั้นเนี่ยขอให้ผู้ที่มีความสนใจจริงๆเนี่ยติดต่อไปได้นะครับกับคุณไก่ซึ่งเป็นทีมงานของอาจารย์เนี่ย
ครับ
ในการที่จะจองที่เรียนไว้เพราะว่าเราไม่ยึดหลักนะครับในการที่จะรับคนจำนวนมากๆแต่เราต้องการผู้ที่มีความประสงค์จริงๆเกี่ยวกับศาสตร์ของพลังงานอันเร้นลับ
อืม ครับ
ซึ่งไม่มีใครกล้าถ่ายทอด ในยุคปัจจุบันนี้เพราะเขาเกรงกลัวไงฮะว่าถ่ายทอดไปมากๆเนี่ยนะครับคนรู้มากนะครับ
อืม
demand supply มันเสมอกันเนี่ยการเรียกร้องราคาค่างวดเนี่ยมันย่อมเรียกร้องไม่ได้นะครับแต่นะครับเรามีแต่ว่านะครับต่อไปเนี่ยฮวงจุ้ยมันไม่ใช่นะครับไสยศาสตร์อีกต่อไป
อืม ครับ ครับ
มันเป็นฮวงจุ้ยวิทยาศาสตร์โบราณนะครับแต่เราต้องใช้หลักของการสังเกตนะฮะ
อืม ครับ
การดูสนามพลังกระแสวิ่งมาจากตรงไหนนะฮะอย่างบ้านของอาจารย์สมนึกเนี่ยที่อยู่แถวแจ้งวัฒนะ
อืม
เดี๋ยวเราจะมานำเสนอให้ท่านชมว่านะครับหลักของการสังเกตนะครับ พลังงานที่วิ่งเข้ามามันมาทางไหนแล้วคนที่จะตั้งรับอย่างไรถ้าบ้านหลังนั้นหรือออฟฟิศหลังนั้นเนี่ยไม่มีนะครับทิศทางนะหันเหกับสนามพลังแม่เหล็กโลกที่ดีมันจะเกื้อหนุนอย่างไรแล้วมาปรับเปลี่ยนยังไงเดี๋ยวเราไปพักเบรกกันก่อน
อืม ต้องพักเบรกกันก่อนนะอาจารย์
แล้วก็มาชมกัน
เรียกว่าเบรกนี้นะครับคุณผู้ชมเรียกว่าเบรกนี้เราได้รับเรื่องราวดีๆอย่างมากมายเกี่ยวกับเรื่องราวสนามพลังงานแม่เหล็กของโลกนะครับ
ในเบรกหน้านะครับ ครับผม
เป็นตัววัดตัวที่สำคัญอีกหนึ่งตัวนะครับ กับกับเรื่องราวของฮวงจุ้ยที่ดีหรือไม่ดี แต่ร่างกายชีวิตของคนเราก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับ ว่าร่างกายชีวิตของเรากับการดำเนินชีวิตของคนเราเนี่ยเป็นตัววัดของการใช้ชีวิตว่าจะเดินทางที่ดีหรือเดินทางที่ไม่ดีเช่นเดียวกันครับ พักโฆษณาสักครู่ครับ แล้วกลับมาพบกับช่วงที่สองของรายการครับ